วันนี้อยู่กับรถ PPV รถดีน่าใช้ FORTUNER CHAMP เกียร์ธรรมดา ราคาเร้าใจจัดไปกับสอศักดา สวัสดีครับ อยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี กับการรีวิวคอนเทนต์เพื่อขายรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปชม FORTUNER CHAMP เกียร์ธรรมดาสวยๆนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับเสื้อสวยๆนะครับรถมือสองไม่ต้องวัดดวงจากพี่ป๊อปมหาชัยนะครับส่งตรงมาจากสมุทรสาครนะครับส่งมาให้กับทีมงานรีวิวของเราได้ใส่รีวิวนะครับเนี่ยนะครับรถมือสองไม่ต้องวัดดวงนะครับเพราะว่าหลายคนซื้อรถมือสองจะกังวลเยอะนะครับกลัวจะได้รถไม่ดีกลัวรถย้อมแมวกลัวรถชนรถคว่ำรถมีปัญหาโอนอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณซื้อกับมงคลก็สบายใจนะครับวันนี้ เอฟ ซี ก็ส่งเสื้อมาให้ใส่รีวิวนะสอศักดาก็จัดให้เลยนะครับขอบคุณพี่ป๊อปอีกครั้งหนึ่งมา ประเดิมสิงหาคมนะครับประเดิม PPV คันแรกที่ น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่ตามหา FORTUNER CHAMP เกียร์ธรรมดานะหรือว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่าปี สองพันสิบสาม นะตัวนี้นะครับก็ราคาก็ปรับลงมาจากปีที่แล้วพอสมควรอยู่นะครับปีที่แล้วก็ขายกันประมาณ หกแสน หกแสนสอง ห้าแสนเก้า ห้า หกแสนก็แล้วแต่สภาพนะครับแล้วแต่คันไปคันนี้นะครับต้องบอกว่าได้รถที่สวยสภาพกิ๊บกิ๊บมากนะครับในราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทและคันนี้เป็นรถ บ้านรถนี่รถบุคคลธรรมดาซื้อสดไม่ต้องบวกภาษี นะครับทุกอย่างพร้อมโอนหมดนะครับเล่มกุญแจสำรองครบคันนี้มาชมกันหน่อยนะปกติเราจะไม่ค่อยเจอกันในบรรดาเจ้า PPV เกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่า FORTUNER CHAMP เองเนี่ยเรากล้าเอามาขายเพราะว่า ด้วยลายผลิตที่รถใหม่ผลิตมาไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ความนิยมในเรื่องของรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมัน อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเนี่ย Fortuner จะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ธรรมดาผลิตมาค่อนข้างน้อยอย่างตัวนี้เองเนี่ย สองจุดห้า จี เกียร์ธรรมดา เปิดตัวสมัยนั้นมาตีไปซะล้านเอ็ดนะครับประมาณล้านหนึ่งแสนตอนนั้นนะครับล้านเก้าหมื่นห้าพันก็แล้วแต่ส่วนลดแต่เอาจะไม่ง่ายคือตอนเปิดตัวมารถใหม่ก็ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทตอนนั้นคือถ้าไม่ชอบเนี่ยไม่ซื้อจริงๆเพราะว่าตัวนี้เองคือเขาตัดออปชั่นบางส่วนออกไปค่อนข้างไม่บางส่วนหรอกตัดออปชั่นจากตัวออโต้ออกไปค่อนข้างพอสมควร ใช้แล้วคนที่ซื้อรุ่นนี้คือชอบและก็เล่นหาในเรื่องของการตอบโจทย์ ประหยัดน้ำมัน และก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้คล่องตัว นะครับเพราะเป็นเกียร์ธรรมดา นะ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า คันนี้เจ้าของเดิมเองเขาซื้อมาแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอารีโวป้ายแดงนะครับผมก็เลยได้คันนี้มาขายนะครับไปเอารีโวหน้าหล่อตัวใหม่ก็เลยคันนี้ก็เลยขายออกเพราะไม่ได้ใช้นะครับไม่ไม่ได้ใช้ใช้รถกระบะที่บ้าน ก็พูดง่ายๆคือตอนที่ซื้อมาก็ชุดแต่งก็ ซื้อจากศูนย์เลยนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะชุด rack หลังคาอะไรพวกนี้นะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นี่คือ เขาเสนอขายให้จากศูนย์เลย ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเขาที่ที่พี่เขาบอกผมนะนะครับแต่ก็ดูสวยดีเพราะว่าปกติโดยธรรมชาติของรถรุ่นนี้เองเนี่ยคือมาแบบล้นๆนะครับไม่ได้ให้อะไรมาชุดแต่งไม่ให้มาแต่คันนี้ก็เลยไปแต่งมาเพิ่มนะครับว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตเองนะครับ rack เองหรือว่ากระจกมองมุมเองเนี่ย อันนี้คือซื้อเพิ่มจากศูนย์มาก็หลายตังค์อยู่สมัยนั้นนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดรถมือสองคันนี้ สภาพ นะครับ ถือว่าใครได้ไปดูแลต่อนี่คุ้มมากๆคุ้มมากๆกิ๊บๆเลย นะตอนรับสิงหาคมคันแรกมาก็จัดให้แบบว้าวเลย นะครับสไตล์การขายของมงคลเองของสศักดาเองก็เป็นคนที่คัดรถมาเองนะครับซื้อเองขายเองนะครับ รถทุกคันเช็คประวัติมาค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับชัดเจน รถโครงสร้าง สวยเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ใหม่กิ๊บๆสำหรับสายประหยัดนะตัวนี้นะครับ สำหรับสายประหยัด สอง เค ดี เอฟ ที วี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับหรือว่าเครื่อง สองพันห้า ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับเกียร์ธรรมดา อันนี้ตอบโจทย์สำหรับสายประหยัดนะแต่ถ้าจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของแบบฟังก์ชันออปชันนี่ไม่สู้นะต้องบอกว่าไม่สู้เลยแต่ใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่า คือ จะบอกว่าไงถ้า ถ้าในภาษารถมือสองเขาเรียกว่านางฟ้า นะครับถ้าพูดให้เวอร์หน่อยก็ส่งเข้าประกวดประมาณนั้นแหละเพราะว่าคันนี้เองสภาพค่อนข้าง คือดูดีมาก ดูดีมากถ้าพูดถึงว่าในบรรดารถมือสองที่เป็นแบบโฉมเดียวกันคลาสเดียวกันนะ ถ้าใครอยากจะได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพนี้ผมส่งได้ทั่วประเทศโดยที่ไม่ต้องเดินทางเสียเวลามาดูรถนะครับในช่วงของโควิดในที่ระบาดแบบนี้ นอนรออยู่บ้าน นะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับหลายคนก็เป็นกังวลว่า เวลาสอมารีวิวเนี่ยลดราคาแพงมันดาวเยอะหรือเปล่าผมบอกแล้วถ้าเป็น Fortuner พี่ไม่ต้องคิดเงินดาวนะครับไม่ต้องไป fix เรื่องเงินดาว พี่จะซื้อเงื่อนไขไหนก็ได้ นะครับ จะพี่จะดาวหรือแบบไหนจะจัดแบบไหนก็ได้คือมันได้หมดเพราะว่าด้วยความที่ Toyota เอง ก็รู้ดีแล้วนะเป็นแบรนด์หลักนะครับเป็นแบรนด์หลักที่ทางสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์เองเนี่ยให้ยอดจัดค่อนข้างเยอะ <laughs> แล้วเรื่องเงินดาวเนี่ยผมบอกแล้วว่าแล้วผมเวลารีวิว Fortuner เนี่ยไม่ต้องถามเงินดาว เพราะมันถ้าจะพี่จะจัดแบบไม่ดาวก็ได้อะพูดง่ายๆเป็นอย่างนั้นนะครับหรือว่าใครที่ต้องการซื้อสดคันนี้ผมบอกไปคือเป็นรถบ้านที่ลูกค้าเขาไปเอารถไปเอารถใหม่มาแล้วก็เอามือสอง ของคันเก่าเขาเนี่ยมาขายให้ผม ไม่มีภาษีนะครับไม่ต้องไปเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับสภาพยางก็พอใช้ได้นะนะครับ Bridgestone ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ กลางปี สองพันสิบแปด นะครับยางประมาณ สอง ปีไหมนะครับประมาณนี้นะครับยังใช้ได้อีกยาวๆสบายๆนะครับเป็นยางยางดีนะครับ Bridgestone ก็เบอร์ต้นๆของเมืองไทยที่ใช้อยู่ถ้าพูดถึงว่าคุณภาพยางเพราะผมไปลองขับมาแล้วนะยางก็ไม่ดังไม่ดังอะไรก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับเห็นไหมชุดแต่งจะเห็นว่าคือปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีพอมันแต่งเข้าไปมันก็เหมือนกับสภาพเหมือนเกียร์ออโต้ นะครับลงทุนไปอีกหลายตังค์พอสมควรแต่ว่าโอเคเราก็ขายราคานี้ จบไปหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าถือว่าลูกค้าเขาเองก็ แต่งมาค่อนข้างสวยนะครับเจ้าของใหม่ก็ยินดีล่วงหน้าเลยผมเชื่อว่าคันนี้น่าจะอยู่ไม่นาน นะครับ สภาพของ ภายในของตัว สองจุดห้า จี ธรรมดาตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเป็นเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สี two-tone นะครับสีน้ำตาลตัดกับสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนตัดกันก็เป็นโทนสไตล์ประมาณนี้ คือเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานนะครับผวดส่วนออปชั่นต่างๆที่มีที่มีให้ในเกียร์ออโต้นี่คือ คือเอาง่ายคือตัดออกไปอะง่ายๆนะครับอย่างเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงโอเคละเป็น วิทยุซีดีธรรมดานะครับ multi ก็มีปรับปรับเสียงลดเสียงแค่นั้นเองนะครับ ดีหน่อยก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ลูกนึง นะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปคือเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งาน พื้นฐานทั่วไปนะครับ สตาร์ทเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ถ้าใครต้องการรถ PPV รถครอบครัวสายประหยัดน้ำมันเองเนี่ยผมบอกเลยว่า Fortuner รุ่นนี้เองเนี่ยนะครับ ถ้าใช้งานแบบตามระยะเข้าจริงๆเนี่ยดูแลเขาตามระยะเนี่ย วิ่งไปล้านกิโลไม่ต้องซ่อมเครื่อง นะครับเพราะผมเองก็ใช้ตัวนี้อยู่ นะครับเลขไมล์อยู่แสนสี่หมื่นนะครับแสนสี่หมื่น เก้าพันสองร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ แสนสี่หมื่นเก้าพัน สองร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรแสดงว่าอีกนิดเดียวก็จะเปลี่ยนสายพาน timing แล้วนะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อก็เดี๋ยวพิจารณาอีกทีนึงถ้าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเองก็อาจจะลดราคาให้อย่างเงี้ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะบอกให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าการซื้อขายรถมือสองกับผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะชัดเจน นะครับสภาพเลขไมล์พศรถปีรถราคารถนี่ คือ ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับใครที่หาเกียร์ธรรมดาเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะไม่ใช่โฟร์วิวนะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดา Fortuner Champ สีขาวสวยๆแต่งมาครบพอดูดีไม่ลุงลังมากราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะมาก่อนได้ก่อน ส่งได้ทั่วไทย สภาพแบบนี้ไม่ต้องมาดูรถได้เสียเวลา นะครับ ดูไปก็คือมันไม่ได้ชนไม่ได้ไม่ทำอะไรอ่ะมันมันสวยนะครับมันสวยพูดง่ายๆตรงๆนะครับภายในก็จะมีพรมกระดุมเข้ารูปนะครับมีวางใยบวบสีแดงซ้อนทับอีกรอบนึงนะครับหรือใครไม่ชอบก็ออกก็ได้แต่ว่า คือเขาอาจจะใส่เพราะว่ามันดูแลรักษาได้ง่ายไงบางที น้ำชากาแฟอะไรหกใส่อะไรพวกนี้ขนมหกใส่มันก็ ออกมาเคาะง่ายนะพูดง่ายๆนะครับออกมาเคาะได้ง่ายประมาณนี้ สภาพสวยๆอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยสำหรับ PPV คันแรกของสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับ TOYOTA FORTUNER CHAMP สองจุดห้า จี เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ สองจุดห้า จี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆ ภายในกิ๊บๆ หน้าหลังสวยเดิม ซอกนอกในเดิม คือ ถ้าใครซื้อคันนี้ไปแล้วยังผิดหวังรถมือสองนะผมว่าเลิกซื้อรถเลยนะครับผมคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าสภาพนี่ ว้าวนะครับว้าวผมเห็นลูกค้ามาขายว่าว่าโอ้จริงๆก็เสียดายอยู่แต่ว่าคือซื้อรถคันใหม่มาแล้วไงนะครับถ้าจะไป นะครับแบกภาระสองคันเองก็ไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับผมรับซื้อนะครับรับซื้อรับขาย โดยเฉพาะ Fortuner เองเนี่ย ไม่ให้คุณผู้ชมไม่ให้ เอฟ ซี ของมงคลได้ผิดหวังนะครับอย่างที่ลูกค้าได้ส่งเสื้อมาให้เลย นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับรถมือสองไม่ต้องวัดดวง by มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ก็จัด PPV สวยๆแจ่มๆ สีขาวซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดาก็คือเอาง่ายๆในตลาดมีไม่กี่คันน่ะคือ คนซื้อเพราะชอบจริงๆนะครับ <coughs> หนึ่งซื้อเพราะชอบสองซื้อเพราะมันประหยัด นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดพร้อมจัดส่งทั่วไทย นะครับการันตีสภาพได้ นะครับจัดสัญญาที่บ้านรอรับรถรับเล่มที่บ้านได้เลยนะครับอย่างนี้สบายใจก็ฝากติดตามไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับในทุกๆคลิปที่เรารีวิวรถมือสองคอนเทนต์เพื่อขายหรือว่าเรารีวิวเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ก่อนนะครับสภาพนี้มีคันเดียว นะที่มงคลมีคันเดียวเพราะว่าเกียร์ออโต้มีเยอะอยู่แล้วเรา รีวิวเรื่อยๆนะครับแต่เกียร์ธรรมดามีคันเดียวฝากนะครับใครที่สนใจศูนย์ เก้า เก้านะศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้านะครับเบอร์สอศักดาก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนปักหมุดของเพจร้านอยู่แล้วนะครับของ ยูทูบ อยู่แล้วหรือว่าตามลิงก์ด้านล่างก็สามารถคลิกโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นข้อมูลที่เป็นเชิงลึกได้นะผมมีข้อมูลที่จะให้อยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ Fortuner Champ เกียร์ธรรมดา สองพันห้าร้อย นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆกับสอศักดาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ